ก็มาต่อกันเลย สวัสดีครับวันนี้คุณผม StormBullet กับเกม Wolfenstein ใน EP ที่ 2 ก็มาต่อกันเลยดีกว่า
Don't you be made to die like this.
ในเรื่องตอนที่แล้วคือหลังจากที่เราไปสู้รบเป็นสักพักแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเราหนีออกมาโดนสะเก็ดระเบิดโดนสะเก็ดระเบิดฝังหัวทำให้เราความจำเสื่อมเล็กน้อยถูกรักษาโรงพยาบาลแล้วก็พวกนาซีมาจัดการโรงพยาบาลที่เรามาอาศัยอยู่มาทำร้ายผู้บริสุทธิ์และคนที่สู้ไม่ได้ดังนั้นแล้วเราจะสู้พวกมันกลับนี่แหละมาดูกันต่อ ฉกตูดไปทีหนึ่งโอเค โอ้ยังไม่ได้ยินเสียงเราสินะ ชกไปหนึ่งที อย่าให้มันได้ยินใช่ไหมแล้วก็ ฉกตบไปหนึ่งที มีปืนกลพร้อม45นะ โอเค เฮ้ยมันรู้อ่ะ เงียบ alert ละโอเค โอ้ย โดนยิง โอเค หมดไหมหมดยัง ยังไม่หมด ยังไม่หมด เฮ้ยพี่ไม่จูบเลยเหรอ วิ่ง โอ้ย สงบยัง สงบยังสงบยัง เฮ้ยอะไรเนี่ย เมื่อกี้มีอะไรเก็บได้เก็บไปแล้วโอเค ดูต่อ เก็บกระสุน โอเค เดี๋ยวมีบินกลับมาด้วย อยู่นี่นี่เอง
You Nazis, shooting folks who can't defend themselves.
อยากแปลไม่ทันห่วงยิงอยู่แล้วก็แปลไม่เก่งด้วย โอเคขอสำรวจเล็กน้อยมีด2เล่ม กระสุน ไอพวกฟรานซิก มีฮิวไหม มีเกาะมีอะไรไหมฮิวขอบคุณครับ สำรวจต่อ กระสุนลังเพลิง reload ให้พร้อม15นะ1 magazine พอดีโอเค ปืนสำรองโอเค ครบ ปืนพกเหมาะดีนะ กดเปลี่ยนโหมดไหมเปลี่ยนไม่ได้โอเคไม่เป็นไร ขอเดินขออภัยท่านผู้ชมด้วยเดินสำรวจนิดหน่อยเก็บกระสุน ทางไหนต่อเอ่ย ต้องดูแผนที่ใช่ไหม โอ้ย โอเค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  ทางนี้สินะ
I've been here before.
โอ้ยพวกนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน แม้แต่หมอพยาบาลพวกมันก็ฆ่าไม่เว้นรวมถึงคนป่วยด้วย ห้องนี้มีอะไรไหมอะ นี่แหละภัยสงคราม ไม่มีใครได้ไม่มีใครเสีย ไม่มีใครได้ประโยชน์เลยทั้งนั้น มีแต่การสูญเสียไม่ใช่ทางนี้ทางนี้เรามาแล้วดูแผนที่หน่อย โอเคผมไปทางนี้ ทางนี้เหมือนจะไปได้ จากแผนที่นะ โอเคดูเหมือนเราต้องไปทางนี้เอ๊ะ เดินวนอีกแล้ว ไม่ใช่เหรอ อ้าวเดินหลง โอ้อยู่ทางนี้ ฟุบฟุบฟุบแล้วก็ทางนี้ใช่ไหมปิดซอย เดินนี้ โอเค ปึ๊บ ไม่ใช่ ทางนี้ปะ นี่ไง โอเคโอ้โหยิงหมอ พวกนี้นี่ อะไรเนี่ย ปืนใหม่ shotgun โอ้ของดี เป็นแบบ double barrel ด้วย แจ่มแมวสุดๆข้างบนทางบล็อกไปไม่ได้โอเคไม่สงสัยไปต่อ ลงบันไดลงบันได โอเค สำรวจ ซ้ายมีไหมเช็คขวาประตูเปิด มีคนอยู่ โอเคโอเคมีคนอยู่ เฮ้ยกดผิด เสียมีดบินไปงูๆกัน หนึ่งตัว โดนจบไปดิ เก็บเกาะ โป๊ะทะลุ ลูกซองนี่มันดีจริงๆ มีไหม อยากจะลอบเลนนะแต่ลอบเลนไม่เนียนแล้วอะ
That's the exit. Motorized lock. Where does it open?
จะเปิดมันยังไงนะ มีคำใบ้ไหม โย โอ้ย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  โอ้ย เล่นผิดเล่นผิด กดผิด ชีวิตเปลี่ยนเลยเลือดหายวูบ โอเคตรงนี้ยังดีมีกระเป๋าพยาบาลเล็กน้อยใครเป็นโมชั่นก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เพราะผมก็เป็นเอาละด้วยต่อ ลูกซองกระสุนน้อยแล้ว ขึ้นก่อนดีกว่า โอเคต้องไปต่อ อันนี้มันดามมาไปใช่ไหมเปิดได้ หาทางไปต่อกันดีกว่า เปิดไม่ได้ ส้นทางมันเชื่อมกันเลย โอเคทางมันเชื่อมกันตรงนี้สินะ เปิดประตูโอเค เป็นนักตึกหนัก เอียงเอียวตัวมีไหมไม่มี เฮ้ยมันมาแล้ว เฮ้ย โอ้โอ้ย เยอะเยอะเยอะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้เยอะจริง แล้วก็เล่นประมาทด้วยพลาดตายไปอีกหนึ่ง เย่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  เอาใหม่เอาใหม่ มาขออภัยท่านผู้ชมด้วยเราฝีมือการเล่นไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้น ปุ๊บ เฮ้ย มันพีคตัว โอเคเราต้องอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม อย่าเข้ามา โอ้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 ย ยิงโดน โดน ฮิตสไลด์โหลดลื่นไปดิ1 2 1สงบไหม ไม่สงบ จบไหม โอเค เสียงเพลงสงบน่าจะจบแล้วมั้ง โอ้ ภาพมันโหดร้ายเก็บให้หมด อ้าวไม่ตายเหรอ โอเคมีต่อ ทางนี้เหมือนสำรวจได้เลย เปิดอะไรไม่ได้อ๋อตรงนี้ทางที่เรามาใช่ไหม ทางบันได อ๋อทางนี้ทางหนึ่ง เออนะลืมไปเลยเรากด spacebar ได้นี่หว่า เกมนี้เรากระโดดได้ลืม เมื่อกี้เราเปิดประตูแล้วโอเค โอเคโอเคกลับมาตรงนี้อ่ะเมื่อกี้เกมเด้งขออภัยด้วยทุกคน เมื่อกี้เกมเด้งรุนแรงมากเลย เอามันเห็น โอ้ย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  กรานาเถอะ โอ้ย ระเบิดมันไฮเทคจังวะ ฮะ ระเบิดโคตรไฮเทคเลย เอาล่ะเมื่อกี้มีปัญหาทางเทคนิคเล็กน้อยขั้นปานกลางเพราะเกมมันหลุด ศัตรูมันแอบบังเกอร์ ดูเลยวะ โอเควิ่งออกมาวิ่งออกมา เฮ้ย หลบ เกือบ แอบหลังเสาอะหลังเสา เอ้ย ยิงพีชีพเหรอ โอ้ย เห็นละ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  หลังรถหลังรถ โผล่หัวขึ้นมา What What เชี่ยแล้วเนี่ย เชี่ยแล้วเนี่ยเชี่ยแล้วเนี่ยเชี่ยแล้วเนี่ย เชี่ยแล้วเนี่ยมีอะไรให้กูต่อกรบ้างเนี่ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย บอสเหรอ ลูกซอง sniper คิดอะไรอยู่เนี่ย โอ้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 ยรถเลยวะเนี่ย boss fight สุดเร้าใจ พวกมันว่ามันวีเหรอวะ โบะ ลูกซองหมด โอเค ยิงได้ ยิงมันไปเรื่อย หมดแล้วล่ะ รถคันตั้งใหญ่โอ้ โอเค เก็บกระเป๋าฮิวกันเลยเรียบร้อย
Anya, I'll get you out of here.
โอเคเข้าสู่เนื้อเรื่อง ผมมาช่วยแล้ว อันนี้ <laughs> ใช่ไหมคุณปลอดภัยแล้ว โอ้ยโดนซ้อม โอ้ยนอพวกนี้ ไป ขับรถ แม่รถนี่มันเท่ดีจริงๆ ฮะ อะไร cutscene คือพี่อย่าวูบหลับนะ อ๋อ จะหลับแต่ว่าโดน โจมตีว่า ชักปืนมา ปล่อย cutscene เราไม่เคยดู ตายไปซะ จบ เซ็นเซอร์ไหมเนี่ย อู้ เซ็นเซอร์ดีกว่า อธิบายสั้นๆแทงคอหอย
Jesteś żołnierzem?
คุณคือทหารเหรอ
Umiesz walczyć?
พวกเรากำลังสู้อยู่เหรอ
Kim jesteś?
คุณเป็นใครกันแน่
Jestem William J.
ฉัน
Blazkowicz,
ชื่อว่าวิลเลียม เจมส์
Ranger, Army, USA,
เป็นทหารของ
USA.
US Army
Sorry, my Polish isn't very good.
ขอโทษ นะ ตอนนั้นมัน
Are you fit to drive?
ไม่ค่อยดีคุณขับรถไปด้วยเหรอ
Where to?
จะไปไหนล่ะ
Wherever.
ที่ไหนสักที่ยัง แปลถูกเปล่าเนาะ Yes ไม่เล่นเกมนี้ก็เป็นการฝึกภาษาอังกฤษของผมไปด้วยภายในตัวเอาละเรามาถึงกระต๊อบแห่งหนึ่งบ้านไร่ปลายนา น่าจะเป็นบ้านของ หมอคนนี้นะ ใช่จริงด้วยนี่น่าจะคงเป็นครอบครัวของพวกเขา เอาละเสร็จแล้วแค่ เฮ้ย อ๋อนึกว่ามีอะไรใต้ท้องรถมีอะไรเปล่าวะ มีอะไร มีอะไร ขอหยิบก่อนกูมีชาแรงนะเฮ้ย เตรียมตัวนะ มีอะไรเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยใคร ไม่อย่าไม่ทันแล้วมึง ไอ้นี่มันใครวะทำไมมันถึงโดนจับยัดเข้ารถ มันเป็นใคร
And they grieve for their dead.
กรีด นี่นะ
Such raw sorrow. Can't partake. Mine would flood oceans. It would drown me
โอ้อันนี้แปลไม่ถูกอ่ะ
if I let it out.
แปลไม่ถูกแปลไม่ถูก
It's 1960.
ปี1960
1960.
ฮะนี่ปี1960แล้วเห
Yes.
รอ
You stayed with us for 14 years.
คุณหลับไหลไป14ปีเต็มที่ปี1960
It's 1960.
I have to find a way to contact the U.S. military. I gotta find my unit, let them know I'm alive and ready for duty.
There's no more war.
ไม่มีสงครามอีกแล้ว
No more military.
ไม่มี สงครามอีกต่อไปแล้ว
The war ain't over. Look at all these Nazis walking around.
แล้วทำไมเห็นนาซี
It's over.
มันชนะแล้ว
The Nazis rule the world now.
ทั้งหมดนี้ใช้กฎของนาซีแล้วไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม
What about the U.S.?
ที่ไหนก็ตาม แล้ว อังกฤษเป็นไงเอ้ย
USA, they...
USA อะ
What's the word?
เยอะ What do
Poddać się.
ตัวเรื่อง
Surrenders.
ทั้งหมดยอมแพ้หมดแล้ว USA พ่ายแพ้แล้ว ฮะพ่ายแพ้
Because of
บู ทั้งหมด
Atom bomb.
They surrendered 12 years ago when Nazi
อะตอมบอม พวกเขายอมแพ้ไปทั้งหมด12 ปีที่แล้วแล้ว
Yes.
อะไรคืออะตอมบอม
I'll find them and I'll help them fight.
Oh, no, no, no.
เรา
More resistance. Everyone is captured.
โอ้แปลไม่ถูกครับพี่
If they live, the Nazis have them. And who can say where they keep them?
ทุกที่มีนาซีไอ้รู้เลย เราจะแปลเท่าที่แปลได้นะครับ ดังนั้นแล้วถ้าแปลไม่ ขัดหูใครหรือว่าแปลยังไงขออภัยด้วยเราไม่เคยเก่งอังกฤษเราจะฝึก ไปเรื่อยๆสรุปก็คือสงครามอ่ะมันจบไปตั้งแต่เราหลับไหลไป4ปีแต่ว่าสงครามมาจบเมื่อ12ปีที่แล้ว สงครามมันสงบไปแล้วแล้วก็ ดูเหมือนว่าฝ่ายสัมพันธมิตรจะยอมแพ้ให้กับนาซีทั้งหมดเลย
I am a trained and experienced field coordinator working on behalf of General Strauss himself.
อาปาลีนา ซี อันนี้อะไรเอ่ยอ่ะ
Do you know how much misfortune you are in if you do not release me? There is no point in keeping me here. I will be very lenient to you and the
Inventory อ่ะ ปึ๊บเอา กดผิด
nurse and her family.
R J go อ่ะโอเคโอเคของ นี่
If you let me go immediately, you have my word on this.
อะไรพูดดีไหม พูดเสร็จยัง โอ้ ต้องการอะไรนะ Needs potential เปิดตู้ออกมา
Have been known to be
ต้องการที่ป้องกัน
fair when dealing with people like you. Do you realize who I am?
ใส่ชุด
It can serve you well
แกรู้ไหมว่ากู เป็นใคร
if you stop what you are doing and release me!
เอาจริงๆนะพี่ถ้าพี่ยังไม่รู้ว่าพี่เป็นใครผมก็ไม่รู้หรอกนะ เอาแล้วนะได้เสื้อแล้ว ต้องการ position สวมหัวอีกใช่ไหม มีเสื้อตรงนี้แล้ว เราจะทำอะไรเนาะ หมวก จดหมาย ใครแปลได้ October ปี1960 บี5 year now พอครับโอเค หาแว่นใช่แว่น ถ้าเราเป็นแว่นเราจะแว่นไว้ที่ไหน นี่ไงเจอแล้วเมื่อกี้มองไม่เห็น เอาแล้วนะ จะทำเลย
Understand, you damned lunatic, that I am superior to people like you. Warum hörst du nicht, du Schwachkopf?
เราจะสงสารมาดีไหมสงครามมันก็จบแล้วนะ
Verdammter Irrenanstaltsinsasse!
อ้าวเอาแทงกูอีกแทงกูอีก ต่อย ต่อยต่อย ไม่รู้ว่าต้องต่อย โอ้ย
Tell you how this is gonna work. I'm gonna ask you one question.
ฉันมีหนึ่งคำถามสำหรับนาย
You are gonna answer that question in a way I find satisfactory, and if you do not, I will saw your head off with this here appliance, you hear me?
และในคน และแกควรตอบคำถามนั้นดีๆก่อนที่ฉันจะตัดหัวแกทิ้งนะ ดังนั้น
So here it comes.
ตัดสินใจดีๆมันกำลังจะมาแล้ว
Where are you people keeping the captured resistance fighters?
พวกของแกเที่ยวไปสู้จุดไม่ได้หมดใช่ไหม
Don't know what you're talking about.
ฉันไม่รู้ว่านายพูดถึงเรื่องอะไร
There is no resistance.
และ resistance แปลว่าอะไรเอ่ย <laughs> หัวเราะอะไรครับคุณพี่
Zur Hölle mit dir und deinem verdammten Widerstand!
มันแหละ เซนเซอร์ไหม ไม่ โอเค ยอมก็ได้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 
Okay, I tell you! Damn it!
โอเคจะบอกก็ได้แม่งเอ้ย
What do you want to know? The resistance fighters, where are they?
ดูมา เราพูดเหรอเบอร์ลินน่ะเอ็นวัน
Berlin, Eisenwald, prison. But you'll never make it there. We have checkpoints everywhere, looking for you, looking for you, looking for you and the nurse. And soon they will find this place.
เออ
And then you will be on your knees!
ยังไงมึงก็
No, gotowe, gotowe.
โอเค
E? Jesteś przystojny chłopiec,
โอเคนะดี ดีดีพ่อชามันเถอะนะ
Blaskowicz.
เออ
Nie taki przystojny jak ja,
มันเป็นอะไรที่ว่า
ale nieźle, nieźle.
มันไม่ได้แย่สักเท่าไหร่นะในชุดเนี่ย
Pilnuj jej.
ปกป้องเธอซะ เลย ที
Rozumiemy się?
พอเข้าใจนะ
Albo ja cię znajdę i zrobię ci krzywdę.
ดูอะไรนะ ไม่งั้นเราจะล่าได้ เข้าใจครับโอ้ดีดี ดีดีดี
Więc wybieramy się do Berlina.
งั้นไปเดินทางสู่เบอร์ลินกันเลยดีกว่า
We ask for your mercy, Lord, as we make the journey through dark waters.
โอเคคำ อวยพร คำอวยพรคำอวยพร ของความเชื่อศาสนา
Grant us sound feet
โอเคใช่ไหม
and silent breath,
นอนในรถ
refuge from the storm.
โอเคเคลื่อนย้ายสู่เบอร์ลินกันดีกว่า Resistance Resister ใช่แปลว่าผู้
And safe passage
ใช่ว่าผู้ไอ้นี่ปะเขาเรียกว่า
amidst hungry wolves.
ผู้เกาะผู้กบฏใช่ไหม น่าจะยังหมายถึงนะ Alert Alert เป่ากะโหลกอู้เฟี้ยวดีนี่ลุง
Take my hand.
อ้าวจับมือฉันซะ ได้เลยลุง
The road is not safe.
ถนนนี้ไม่ปลอดภัย
The Nazis.
นายฆ่าพวกนาซีซะ
I stay with car.
และฉันจะรออยู่ที่รถนี่ ไม่ต้อง อยู่นี่แหละ
We wait for you here.
พวกเราจะรอนายอยู่ที่นี่
Kill everyone.
ฆ่าแม่งให้หมดไปเลย ขอบคุณลุงมากเป็นคำที่สะใจจังเลย ขอเช็คคอนะ
Nazis messing with my friends. We haul precious cargo.
โอเค
We have a train to catch.
งั้นเราขอตัด part ไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันเพื่อไม่ให้ความยาวผมว่าเวลามันสมควรแล้วแหละแต่ผมจะอัดต่อ โอเคลุงเดี๋ยวเราจะไปจัดการให้ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าเราจะลงให้ไวกว่านี้สวัสดีครับ